สวัสดีกับท่านผู้ชมที่รักเคารพและก็คิดถึงทุกๆท่านครับกลับมาพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมกับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม IPM ช่อง226ครับทีวีของชาวระนองกับวันนี้ผมสรายุทธสุทธิวงศ์
ค่ะแล้วก็ดิฉันวรรณาสุวัฒนะเมธากุลค่ะ
รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมครับนำเรื่องราวข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดระนองบ้านเรา
ค่ะ
นำมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับซึ่งท่านสามารถติดตามรับชมกันได้ทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม IPM ช่อง226ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตี 8หัวเช้าถึงตี 9 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม
ค่ะรับชมอีกครั้งนะคะกับการออกอากาศซ้ำในช่วงของบ่าย2ถึงบ่าย3แล้วก็ตี 2ถึงตี 3ค่ะ
แล้วก็ในวันอาทิตย์ครับทุกวันอาทิตย์เรามาสรุปข่าวประจำสัปดาห์ในเวลาเดียวกันอย่าลืมติดตามรับชมกันได้ทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม
ค่ะ
IPM ช่อง226กับทีวีของชาวระนอง มาถึงเรื่องราวข่าวแรกกับเป็นเรื่องของความร่วมมือประสานใจประสานอกประสานความร่วมมือรวมกัน
ค่ะ
ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาของ3จังหวัดในการจัดการกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์นะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนองกับก็เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ความสามัคคีกับระหว่างบุคลากรทางการศึกษาจาก3จังหวัดประกอบด้วยชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีภายใต้ชื่องานกีฬาประสานงานประสานใจจากอ่าวไทยสู่อันดามัน
ค่ะ
งานก็มีกิจกรรมกีฬากันหลากหลาย
เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์
ทาง ก็เชื่อมความสัมพันธ์กันมีการชกมวยตะเล่โอ้นุก
สนุกสนานนะคะ
ไปแล่จากคุณวันหน้ากันครับ
ค่ะก็ได้จัดกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ขึ้นนะคะเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมช่วงเช้าค่ะเวลาประมาณ 9:30 น.ค่ะที่ห้องอาหารเคียงเล่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนองก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาเขตการศึกษาของบุคลากรทางด้านการศึกษา3จังหวัดนะคะก็ประกอบด้วยชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็เจ้าภาพคือจังหวัดระนองค่ะโดยมีนายสุรพลสุวัฒติกุลประธานคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนองค่ะก็เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันซึ่งก็มีการแข่งขันกีฬา
ครับ
หลายอย่างนะคะมีวอลเลย์บอลชายหาด
ครับ วอลเลย์บอลชายหาด
โยนลูกบาสเกตบอลลงตะกร้า
อืม
ตะกร้อวง
ครับ
ชักเกยอร์เปตองกระโดดเชือกมู่แล้วก็เตะลูกบอลเข้าประตูรวมทั้งมีมวยทะเลด้วยค่ะ
ครับความนุกน่านอยู่ที่มวยทะเลนี่แหละ
นุกนั่น มวยทะเลเนี่ยนุกนะ
ชกกันมันเกี้ยวมันยศเลยล่นน้ำตุ้มตุ้มตุ้ม
นั่นแหละลุนตรงนั้นแหละ
นุกน่าน
ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะก็เพื่อที่จะเสริมสร้างความร่วมมือความสามัคคีความสัมพันธ์แล้วก็เป็นการพัฒนาเครือข่ายงานวิชาการระหว่างผู้บริหารและก็บุคลากรทางด้านการศึกษาระหว่างเขตพื้นที่การศึกษารวมทั้งเป็นการส่งเสริมการพัฒนาด้านสุขภาพพลานามัยของบุคลากรซึ่งกิจกรรมนี้ก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า100
ครับ
คนค่ะแล้วก็มีทำการแข่งขันตลอดทั้งวันในภาคเช้ารวมไปถึงภาคบ่าย
ครับ
นายปรีชาบัวกิ้งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดระนองก็ได้บอกว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดทั้ง3จังหวัดเลยนะคะที่ส่งบุคลากรได้เดินทางมาที่จังหวัดระนองแล้วก็เข้าแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างบุคลากรทางการศึกษาทั้ง3จังหวัดนะคะ มีระนอง
ระนองชุมพรสุราษฎร์ธานี
ชุมพร ซึ่งระนองเราเป็นเจ้าภาพนะคะแล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็ได้มีโอกาสได้รู้จักกันทำกิจกรรมร่วมกันซึ่งระนองเราเป็นเจ้าภาพส่วนจังหวัดที่เป็นเจ้าภาพครั้งต่อไปเนี่ยก็ต้องมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เจ้าภาพ ครับ ครับ
ครับวันนี้ก็เดี๋ยวก่อนอื่นก็ ในนามของกีฬาประสานงานประสานใจอ่าวไทยสู่อันดามันขอแนะนำทีมงานพันธมิตรก่อนนะครับท่านแรก ท่านผอ.วรรณบุญสุขกับผอ.สุราษฎร์ธานีเขต3นี่ท่านรองเดชาฤทธิสังนะครับเป็นหัวหน้าทีมมาจากชุมพรเขต2ครับ แล้วอีกท่านหนึ่งท่านรองวิมานดีทองหลางนะครับท่านเป็น นำทีมมาจากชุมพรเขต1ครับทั้ง4เขตพื้นที่การศึกษานี้ก็ เป็นพันธมิตรเป็นกัลยาณมิตรในการทำงานด้วยกันมาตลอดแล้วเราก็จัดแข่งกีฬาภายใต้ชื่อว่ากีฬาประสานงานประสานใจอ่าวไทยสู่อันดามัน วัตถุประสงค์นะครับก็คือเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ได้รู้จักได้สนิทสนมกันได้สร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและก็จะนำไปสู่ เครือข่ายการปฏิบัติงานเครือข่ายการเรียนรู้ที่ดีซึ่งกันและกันเวลามีการทำงานของเรานั้นเราก็จะประสานกันในแนวราบนะครับซึ่งจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันใช้ทรัพยากรร่วมกันครั้งนี้เราจัดเป็นครั้งที่5แล้วครับครั้งที่5ส่วนครั้งต่อไปนั้นก็จะต้องมีเกิดขึ้นอีกครั้งที่6 7 8ไปเรื่อยๆแต่ส่วนเขตไหนจะเป็นเจ้าภาพนั้นเราก็จะประชุมปรึกษาเรื่องอีกครั้งหนึ่งกีฬาวันนี้ก็เน้นกีฬาสนุกสนานนะครับมีมวยทะเลมีวอลเลย์บอลมีตะกร้อวงมีกระโดดเชือกซึ่งเป็นกีฬาที่เหมาะกับสภาพของเจ้าหน้าที่เรานะครับยืนยันอีกครั้งนะครับว่ากิจกรรมครั้งนี้ มิตรภาพเหนือชัยชนะนะความสามัคคีเหนือสิ่งอื่นใดครับก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนที่ให้โอกาสครับสวัสดีครับ
<laughs>
นั่นคือเรื่องของการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์
ค่ะ
ความสามัคคีระหว่างบุคลากรทางการศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจาก3จังหวัดซึ่งประกอบด้วยชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองนะครับซึ่งปีนี้ระนองเราก็เป็นเจ้าภาพ
ระนอง ไปจัดที่เคียงเลนู้น
นะครับ ไปจัดเที่ยวงานเคียงเล่เพราะพื้นที่ให้
เนาะวอลเลย์บอลชายหาดนะ
วอลเลย์บอลชายหาดปนีนะครับแล้วก็กีฬามวยทะเล
ค่ะ มวยทะเลเนี่ยนุก
ชักเยอะเห็นหวานนุกนั่นกันเต็มที่ใครจะได้เห็นปาบลกนี่นะครับนั่นได้จริงๆเลยแต่เอาผู้ยิ่งแต่มวยทะเลนี่มันแหละแปลกเขาจะเอาคนตัวใหญ่ๆขึ้นไปนะครับแกปีนขึ้นค่ำกับตายเลยแกปีนขึ้นบนโซ่นี่ก็ค่ำแล้ว
ค่ะ แค่ปีนก็ไม่รู้จะ <laughs> ก็ต้องลุ้นแล้วจะไปหลอดเป้า
ต้องลุ้นระทึกว่าจะปีนขึ้นรถไม่รถนะครับปลดชกกันแล้ว
นั่นแหละนุก
แล้วว่าใครจะผัดกลอน
ใครจะผัดก่อน
หลัดน้ำตุ้มก็เฮกันไปเลยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดกีฬาครั้งนี้ก็เป็นการเชื่อมความสมัครสมานสามัคคีระหว่างหน่วยงานของการศึกษา
สัมพันธ์ ของทางสามจังหวัด
นะครับของต่างสามจังหวัดไม่ว่าจะเป็นระนองชุมพรหรือสุราษฎร์ธานีนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณบุคลากรทางการศึกษาจาก3จังหวัดนะครับที่ได้มารวมกันแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคีสมัครสมานภายใต้ชื่องานกีฬาประสานงานประชานใจจากอ่าวไทยสู้อันดามันครับ
ค่ะ ค่ะ สู่อันดามัน
มาถึงเรื่องของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางริน
ค่ะ
หรือว่าอนามัยบางรินเดิมเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลทำป้ายไม่ว่าป้ายนี่สวยงามมากๆเขาจัดประชุมอสมหรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านประจำเดือนนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในการปฏิบัติหน้าที่
ก็ทำมัน ค่ะ ค่ะซึ่งก็มีการประชุมขึ้นเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะช่วงเช้าค่ะเวลา 9 นาฬิกาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางรินค่ะจัดประชุมอสม.ประจำเดือนเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจให้กับสมาชิกอสม.ทุกคนในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละหน่วยซึ่งก็มีสมาชิกอสม.เนี่ยได้เข้าร่วมประชุมกว่า
ครับ
120 คนโดยทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเมืองบางรินแห่งนี้ก็รับผิดชอบพื้นที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนทั้งหมด3หมู่ก็คือหมู่ที่ 1
สามหมู่ หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สาม
3หมู่นี้แหละนะคะซึ่งทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเมืองบางรินก็ได้ร่วมกับเทศบาลเมืองบางรินในการจัดประชุมโดยมีนายพงษ์พันธ์ซาค่ำนักวิชาการชำนาญการเป็นผู้บรรยายให้ความรู้ต่างๆในส่วนสาระสำคัญของการประชุมนะคะก็คือเรื่องของการป้องกันและกำจัดยุงลายของพื้นที่หมู่ 1หมู่ 2แล้วก็หมู่3ซึ่งขณะนี้เนี่ยหลายพื้นที่มีการระบาดของยุงลายแล้วก็มีผู้ป่วยจากการถูกยุงลายกัดเป็นจำนวนมากจึงได้เชิญทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมาให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่อสม.
ครับ ครับ หมู่หนึ่งครับ มีปัญหาใช่ ครับ ครับ
ทุกคนแล้วก็ได้เรียนรู้ถึงเรื่องของการนวดแบบฤาษีดัดตนเพื่อนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดให้กับคนในชุมชนต่อไปค่ะหลังจากที่จบการประชุมกันเรียบร้อยแล้วก็ได้
ครับ
นำรถออกไปฉีดพ่นยากำจัดยุงลายในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแล้วก็ชุมชนต่างๆทั้ง
ฉีดผล ครับ
หมู่1หมู่2 แล้วก็หมู่ 3 ค่ะ
ครับหมู่ซ้ำ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้กับปัญหาเรื่องของยุง ยุงลายซึ่งเป็นปัญหาของโรคไข้เลือดออกนะครับในบ้านเราก็มีปัญหาเพราะว่าไม่ทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองอำเภอกระบุรีกับเปอร์ละอุ่นสุขสำราญจะพบว่ามีผู้ป่วยในเรื่องของโรคไข้เลือดออกเป็นจำนวนมากแต่ว่าดีว่ายังไม่ถึงกับมีการเสียชีวิตโดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองระนอง
มีถูกพื้นที่นะ ค่ะ เสียชีวิตค่ะ เยอะว่ะเพื่อน
ครับตำบลบางริน
อืม
นะครับซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางรินนะครับก็มีการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกเหมือนกันเพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจ
ค่ะ อืม
กับอสม.หรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านให้เขาได้รู้เรื่องของการกำจัด
ค่ะ ยุงลาย
ป้องกันยุงลายนะครับทำลายแหล่งพาหะแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายรวมถึงการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่
พอพันธุ์ ค่ะ ในการกำจัดยุงลาย
ใช่เพราะว่าอสม.หรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านคือผู้ที่มีจิตอาสาที่เขาจะเดินไปพบปะกับพี่น้องในท้องถิ่นอยู่แหละไม่ว่าจะเป็นหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามนะครับหมู่หนึ่งก็ระแวกที่นี้แต่โรงเรียนปีชอยอยู่นู่นแหละแต่หมู่สองก็ลาดบางรินแต่หมู่สามมันก็ผลรัง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับซึ่งอยู่ในเขตความรับผิดชอบของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบางรินก็มีอสม.ประมาณ100 กว่าคน
เราก็คน
นะครับที่เข้ามาร่วมประชุมเพื่อนำความรู้นี้แหละไปบอกกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ให้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติได้ถูกต้อง
ให้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติได้ถูกต้องเพราะว่าถ้าพี่น้องประชาชนไม่มีความเข้าใจบางครั้งเมื่อที่เราคุยกันแหละกินเปลือกแตงโมกินสักโยนถมต่ำเข้าไป
ค่ะ อืม ค่ะ
เปลือกเรียนมั่งตอนนี้เรียนกันหลังชุ่มเลย
กำลังชุมเลยตอนนี้
กินเสร็จแล้วเปลือกเรียนตุ้มโยนไปข้างบ้านพอคนตกช่วงนี้ฝนตกแล้วพอคนตกยุงก็เข้าไปเคย
นั่นแหละ
แถวนั้นเลยพี่น้องไม่เกิน
แป๊บเดียว
4-5 วันแป๊บเดียว
ต้องในน้ำนิ่ง่ๆนั่นแหละน้ำนิ่งยุงไข้ทันที
บินวิ งมาเลย นะครับ ยุงไข้เสร็จแล้วยุงเมื่อไปกัดคนที่มีเชื้อไข้เลือดออก
ก็จะแผล
แล้วก็ไปกัดอีกคนหนึ่งที่ไม่มีไข้เลือดออกก็จะแพร่ระบาดเชื้อโรคไป
อืม อืมใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หลังจากที่เขาประชุมเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเขาก็เลยไปผลฉีดยา
ไป ชิด อืม
นะครับฉีดยาหยิกยุง
อืมเขาเรียกหยิกยุงนะ
นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่บ้านก็ป้องกันในเรื่องของ ไอ้ยายไม่ให้ยุงลายกันนะครับมีใครที่มียากันยุงก็ทายากันยุงเช่นลูกๆหลานๆก็กางมุ้งให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่าน
ค่ะ
มาตึงเรื่องราวของพี่น้องชาวอำเภอละอุ่นนะครับที่เขาให้ความเคารพให้ความศรัทธาพ่อหลวงนุย
อืม ค่ะ
ซึ่งอยู่ที่วัดโพธารามอำเภอละอุ่นนะครับซึ่งเมื่อแต่ว่าวันที่9พฤษภาคมนู้นแหละชาวอำเภอละอุ่นก็รวมใจจัดงานฉลองครบรอบ101
ค่ะ
ปีพ่อหลวงนุยนะครับพระเกจิชื่อดังที่เป็นที่เคารพศรัทธาของพี่น้องชาวอำเภอละอุ่นและก็พี่น้องประชาชนทั่วไป โดยเมื่อวันที่9พฤษภาคมที่ผ่านมากับช่วงเย็นที่วัดโพธารามหรือว่าวัดละอุ่นใต้หมู่3ตำบลละอุ่นใต้อำเภอละอุ่นจังหวัดระนองพี่น้องประชาชนชาวอำเภอละอุ่น ได้เดินทางมาร่วมงานทำพิธี ทำบุญอัฐิของพระครูวุฒิชัยคุณหรือว่าหลวงพ่อนุ้ยพระเกจิชื่อดังของจังหวัดระนองโดยนี้มีนายมนัสพิสุทธิกฤษยานะครับในอำเภอละอุ่นเป็นประธานในพิธีแล้วก็มีพระระนังคามุนีวงศ์เจ้าคณะจังหวัดระนองเป็นประธานควายตรงโดยในการจัดพิธีในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นวันรำลึกครบรอบ101 ปีของพ่อหลวงนุ้ยแล้วก็เพื่อโปรดการให้ศิษยานุศิษย์ได้รวมกันรำลึกถึงบุญคุณของพ่อหลวงนุ้ยแล้วก็รวมกันสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของอำเภอละอุ่น ซึ่งหลังจากพิธีส่งเสร็จแล้วก็จะมีการแสดงมโนราของคณะสายพินเอาชัยสิ้นนะครับคณะมโนราจากอำเภอลังส่วนเพื่อพี่น้องประชาชนชาวอำเภอละอุ่นได้รับชมกันด้วย
อืมค่ะ มาจากลังโซนเลย
มาจากลังส่วนนะครับมโนราสายพินเอาชัยสิ้นนะครับทางด้านพระครูซี่วรปัญญาเดชกับเจ้าคณะอำเภอละอุ่นก็กล่าวว่าพระครูวุฒิชัยคุณหรือว่าพ่อหลวงนุ้ยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเป็นเจ้าคณะตำบลแล้วเจ้าคณะอำเภอละอุ่นรูปแรก
ค่ะ อืม
พระเป็นที่เคารพนับถือเป็นอย่างมากของชาวอำเภอละอุ่นแล้วก็ชาวจังหวัดระนอง นะครับเมื่อสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็เป็นพระที่มีความเมตตานะครับเป็นอย่างสูงและก็ยังเป็นพระนักพัฒนาที่มีวัดปฏิบัติอันเรียบง่ายจนทำให้ชาวบ้านในความเคารพนับถือเป็นอย่างมากโดยตามความเชื่อของชาวบ้านที่ปฏิบัติกันมาต่อเนื่องทั้งสมัยที่พ่อหลวงนุ้ยยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ตอนที่ท่านมรณภาพไปแล้ว
ค่ะ
ส่วนหมากับชาวบ้านจะพาลูกหลานที่ป่วยไม่บาย
อืม
นำมาฝากให้เป็นลูกบุญธรรมของพ่อหลวงนุ้ยนะครับตามความเชื่อนะครับซึ่งนับว่าเป็นความอัศจรรย์อย่างยิ่งที่โรคที่มีกลับให้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับแต่ลูกไม่บายไม่ความมาตาลูกหลานเจ็บกายไม่บายเป็นเรื่องก็ตามแต่เลย
ค่ะ ให้ อืม ค่ะ
อยากให้ไม่ต้องไปหาหมอเลยตาต้องพาไปหาพ่อหลวงนุ้ย
อืม คนสมัยก่อนนะ
ยกให้เป็นลูกบุญธรรมของพ่อหลวงนุ้ย
อืม ค่ะ
เสร็จเลยต้องพบอัศจรรย์เนี่ยถือว่าพอให้จริงๆนะครับ
อืม อืม
พ่อหลวงนุ้ยเดิมชื่อ นุ้ย เป็นคนตำบลมะมุอำเภอกะบุรีจังหวัดระนอง ท่าน ได้บรรพชาอุปสมบทที่วัดสุวรรณคีรี ที่อำเภอกะบุรี แล้วก็เดินทางมาจำพรรษาอยู่ที่วัดโพธาราม เป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี้ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลรูปแรกของอำเภอละอุ่น เป็นเจ้าคณะอำเภอรูปแรกของอำเภอละอุ่นเป็นพระที่มีอัธยาศัย มีเมตตา ให้ความอบอ้อมอารีต่อประชาชนในพื้นที่ แล้วจนเป็นที่ศรัทธาของประชาชนนำบุตรหลานมาฝากเป็นบุตรบุญธรรมตั้งเยอะแยะ แล้วก็ท่านก็ให้การศึกษาให้การส่งเสริมให้คนเหล่านั้นได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน จบออกมาเป็นข้าราชการก็มีเป็นนักธุรกิจก็มี แล้วท่านก็สร้างวัดนี้ มี ความพร้อมหลายๆด้านเช่นว่ามีโบสถ์มีวิหารมีกุฏิมีศาลาการประเรียน ท่านเป็นพระเกจิที่เคารพนับถือของชาวละอุ่น เหรียญของท่านที่ได้สร้างหลังจากท่านได้มรณภาพไปแล้วเมื่อปี 2532 แต่เป็นเหรียญของท่านมีรุ่นเดียวนะแต่ว่ามีอภินิหาร ที่ผู้คนเคารพนับถือ ปัจจุบันเหรียญท่านก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ประชาชนทั่วไปเขาก็มาเช่ากัน พ่อหลวงนี้ถ้ามีอายุถึงปัจจุบันนี้ท่านจะมีอายุ 101 ปี นะแต่ว่าพ่อหลวงนี้ท่านเสียชีวิตเมื่อปี 2532 นะนี่ก็ขอเรียนประวัติให้ทราบคร่าวๆดังนี้ จตุปัจจัยทั้งหมดที่ทอดผ้าป่าวันนี้จะนำมา ปิดทอง ให้หลวงปู่นะครับปิดทองให้หลวงปู่คือจะปิดทองลงรักนะปิดลงรักปิดทองให้หลวงปู่ เพราะหลวงปู่นี่มีรูปหล่อของท่าน แต่ว่าสร้างเมื่อหลังจากท่านมรณภาพแล้วเป็นรูปรมดำยังไม่มีการปิดทองก็จะมีการลงรักปิดทอง
นางสะเอียนติตินันครับซึ่งมีอายุประมาณ65ปีชาวตำบลละอุ่นใต้ก็บอกว่าตนเองก็เป็นลูกยกหรือว่าลูกบุญธรรมของพ่อหลวงนุยหลวงพ่อนุยตอนมีชีวิตอยู่ท่านจะไม่ค่อยอาบน้ำ
ค่ะ
นะครับพ่อหลวงนี่ไม่ค่อยอาบน้ำประหยัดเลยแต่ว่าเนื้อตัวของท่านจะไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วก็เท่าที่จำได้ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายทางอำเภอเมืองระนองอำเภอละอุ่นแล้วก็ต่างจังหวัดที่เดินทางมาฐานในแต่ละวันแล้วก็ท่านยังเป็นพระที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเลื่อมใส
อืม
สูงมากนะครับ ในส่วนของนายพนมลำพูอายุ73ปี มักกะทายกหรือว่าพิธีกรประจำวัดโพธารามก็กล่าวว่าในเรื่องของการกวนข้าวเหนียวนี่ก็เป็นข้าวทิพย์ที่มีวิธีการทำยากมากโดยการใช้ข้าวบริสุทธิ์กวนข้าวนี้แล้วก็นำมาแจกชาวบ้านที่เดินทางมาร่วมบุญในวันนี้นำไปรับประทานเพื่อเป็นญาตามความเชื่อของศาสนาพุทธนะครับต้องเอาข้าวสูตรพรหมจารีฮะ
ค่ะ อ๋อมาโกนข้าว
นะครับมากวนข้าวเหนียวนะครับนั่นแหละตากล้องเราไม่ยอมกลับไงไปเลยเจ้ากวนข้าวเหนียว
กลับเที่ยงคืนเลยนะ
กับเตียงคืนเล่เราหนังเราอ่านข้าวอยู่
ชื่อซาเอียนทิตินันอายุ65เป็นลูกยกของพ่อหลวงนุย อ๋อหลวงพ่อนุย แบบว่าแก น้ำไม่ค่อยอาบไม่หันลงน้ำเพราะว่าแก มีเล็กเลย มีเล็กเลยถ้าลงไปอาบน้ำพันนี้นะกลัวแกจะจมมันแกจะจมน้ำมัน แกไม่ขาไม่น้ำอะ แต่ว่า แก เป็น แบบว่า แกตัดไม้ต้องนี่ ไม้ต้องมาทิมอภินิหารก็แกนั้นไม้ต้องลงมาทิมข้า ไม่รู้เลยไม่ข้าวด้วยแล้ว
ไปตัดไม้ตรงแล้วมัน
ค่ะค่ะค่ะขนาดนี้ทิมไม่ข้าวค่ะไม้ต้องและต้องคิดแล
มาเต็มข้าว
อภินิหารก็แก
สมัยก่อนนี่คนก็มา ห้าแกเยอะ
นั่นไง
สิบห้าแกเยอะ
โอ้ยรู้สิหมา
ก็มาจะทำวัดที่นี่
ค่ะแกอยู่ตั้งเท่าไรอยู่วัดนี้60 พรรษาใช่วะ อยู่วัดนี้60 พรรษา
แกมาประดับที่นี่
มาดับที่นี่ ดับ
ช่างแกชอบชั้นอะไรที่ชอบ
ชอบชั้นก็แกงผักแหวนปลาย่างชอบยำแตงชอบกับ น้ำพริกลูกแตงอะไรพะนั้นเนี่ยข้าวเหนียวแดงข้าวต้มอะไรพะนี้แกชอบ เป็นข้าวมา
เอ่อ
พนมคำพู
พนมคำภู73ครับ ครับผมเป็นพิธีกรประจำอยู่ที่อำเภอละอุ่นนี้ครับ แล้วก็มาช่วยอยู่ที่นี้ประจำ ครับก็คือว่ามาอยู่กับพ่อหลวงหน่อยนี้ประจำมีการมีงานก็เข้ามาช่วย
กรรมการวัดด้วย
เป็นกรรมการวัดด้วย คราวนี้ก็คือว่าช่วยไปกวนกันแล้วก็มีข้องผสมหลายอย่างมีน้ำผึ้งเดือนห้า มีนม แล้วก็มี งาข้าว พร้าวแล้วก็น้ำตาล เขาเรียกว่า ข้าว ทิพย์
เขาเรียกข้าวทิพย์
ข้าวทิพย์ครับ
ชาวบ้านมันช่วยกันกวน
ครับ ตามประวัติของ ทางพุทธศาสนาอันนี้ ทำตามประวัติของพระพุทธเจ้าศาสนาที่เขาทำถวายพระพุทธเจ้า คือชาย สาวบริสุทธิ์กวน
กวนกันที่ไหนครับ
ที่วัดเนื้อวัด
มหาโพธิ์วัดปทุมราช
ปีนี้ได้เข้ากวนปีแรกใช่ไหมครับ
ค่ะกวนปีแรก
ปีต่อไปนี่จะกวน
นั่น
กวนทุกปีครับ
จะกวนทุกปีแต่ว่าปีนี้ปีแรก
ครับ เสร็จแล้วก็มาแจ้ชาวบ้านที่เขามาเนี่ยให้ คือว่า มันเป็นหญ้าด้วยครับนี่เอาไปกินเพื่อรักษาโรคอะไรได้
หลวงพ่อนุ้ยนะครับชะตาเมื่อวันที่2 ตุลาคม 2455ที่บ้านมาหมูหมู่ที่3ตำบลมาหมูอำเภอกระบุรีออกเป็นคนบ้านเดียวกับท่านอาจารย์เนยและมาหมูนะครับบิดาชื่อนายดอกไม้มารดาชื่อนางพรหมนามสกุลสู้ต้น ท่านบรรพชาอุปสมบทเมื่อวันที่16 พฤษภาคมพ.ศ. 2479แล้วก็จำพรรษาที่วัดโพธารามอำเภอละอุ่นหรือว่าวัดละอุ่นใต้กับเมื่อวันที่22 มิถุนายน 2489 จนมรณภาพในวันที่ 9 พฤษภาคม 2532สิริรวมอายุ 77 ปีนะครับปัจจุบันแม้ว่าเวลาจะผ่านล่วงเลยมาแล้วกว่า 24 ปีนะครับที่ฐานได้ลาสังขารไปแต่ว่าสังขารของหลวงพ่อนุ้ยก็ยังคงบรรจุอยู่ในโลงแก้วที่ลงรักปิดทองอย่างสวยงามและยังคงมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นพระเกจิกูมเพอละอุ่นตลอดมา
ค่ะ อืม ค่ะ เขามีการแต่งเพลงด้วยนะหลวงพ่อนุ้ยเนี่ย
มีการแต่งเพลง หลวงพ่อนุ้ยอยู่อำเภอละอุ่นวัดโพธารามกงเพลงวงไก่เตือน
อืม ไก่เทือนค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังนะครับแล้วก็บอกว่าหลวงพ่อนุ้ยแกมีเหล็กไหล
ก็เลยไม่ค่อยอาบน้ำ
นะครับไม่อาบน้ำเพราะชาวบ้านก็เอาข้าวเหนียวไว้หลวงพ่อประทานจอบกินเลยเขาก็เลยกวนข้าวเหนียวก็ว่าเหล็กไหลพออาบน้ำมันเย็นแล้วบางคนไม่หันลงน้ำกลัวจมเหล็กไหล
อ๋อ ชอบกินข้าวเหนียว อ๋อค่ะ อ๋อถ้ามีเล็กๆนี่คือจะเย็นใช่ไหมเวลาอาบน้ำ
อ๋อเย็นเลยนะครับแต่ว่านั่นแหละพระเกจิอาจารย์ชื่อดังสมัยก่อน เขาคงปฏิบัติกิจวัตรของสงฆ์
ค่ะ
อย่างสมถะและก็เขา มีจิตใจที่อ่อนโยนมีจิตใจเมตตา
อืม แล้วก็พาเป็นพระนักพัฒนาด้วย
พานักพัฒนานะครับก็เป็นที่เคารพเลื่อมใสของพี่น้องชาวละอุ่น
ค่ะ
นะครับซึ่งแต่ว่าทีมงานระนองแชนแนลเราก็ไปตามบันทึกเรื่องราวของพ่อหลวงนุ้ยกันมานะครับครบ101 ปีของพ่อหลวงนุ้ยวัดโพธารามนะครับแล้วก็กวนข้าวเหนียวปีแรกก็ว่าปีหน้าจะทำให้ร้อยวันนี้
ค่ะ อืม
นะครับนั่นแหละว่าที่จริงเราก็นั่งรอกินข้าวเหนียวทิพย์ครับพ่อหลวงนุ้ยกันเละ
ค่ะ
นะครับก็ไม่ได้กินแต่ว่าช้างคลองเรากินหมดเลยช่องคน
หมดเลยไม่เพื่อเลยนะ
ชุติพงศ์กับอินบุญโชไปแล้วไม่กลับนะครับเพิ่งกลับมาหัวเช้านี้
ค่ะ
นะครับนั่นคือเรื่องราวคร่าวๆต่างๆที่นำเสนอกันกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะครับและก็เรื่องราวคร่าวๆเหล่านี้และท่านสามารถติดตามรับชมกันได้ทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม
ระนองชาแนล
IPM ช่อง226กับช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านในช่วงต่อไปครับ
ค่ะ สักครู่ค่ะ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.